แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Vagrant's Castle ครับผม ตัวเกมเป็นแนว Idle RPG ครับผมฮีโร่ไซส์มินิป้องกันปราสาทจากเหล่าปีศาจร้ายนะครับ งั้นเราไปดูวิธีการเล่นกันครับ หลังจากเข้าเกมครับเราก็จะเจอ ยู ไอ อยู่ประมาณนี้ครับผม สิ่งแรกที่จะแนะนำเลยคือการตั้งค่าครับ กดที่มุมซ้ายมือบนล่างรูปตัวละครเนาะ ก็จะมีกระเป๋าจดหมายแล้วก็เป็นโทรโข่งที่ไว้บอกอัปเดตของตัวเกมเนาะ กดที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ ก็จะมีตั้งกราฟิกเป็น สามสิบ กับ หกสิบ frame rate เนาะ แล้วก็ language เนี่ยก็จะมีภาษาอังกฤษแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยนะครับ account ก็ลิงก์ Google ได้ตามปกติเลยครับผม มาดูที่โปรไฟล์ก็จะมีการเปลี่ยนรูปเนาะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับผม สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นรูปตัวไหน ผมก็เลือกตัวละครนั้นครับ สมมุติผมอยากเปลี่ยนเป็นตัวละคร นี้ อ่ะก็กดเห็นไหมครับ ส่วนชื่อก็เปลี่ยนได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเปลี่ยนครั้งต่อไปก็จะเป็นเสียเงินครับผม แนวเกมเนี่ยจะเป็น อาร์ พี จี แล้วก็ Idle เนอะ ซึ่ง Idle ของเกมนี้จะค่อนข้างแปลกนิดนึงครับผม ตัวละครเนี่ยจะไม่ได้ขยับไปตี แต่ว่าจะเป็นการอยู่ในปราสาทครับผม แล้วก็ป้องกันศัตรูจากการโจมตีเนอะ อ่า ก็จะมี ranking ต่างๆครับ แล้วก็จะมีพวก Newbie Quest ครับผม ก็คือ Quest ของพวกมือใหม่เนอะ นี่ครับ แล้วก็ปฏิทินต่างๆนะ ก็คือของแจกครับ แล้วก็พวก Quest เนอะ อันนี้ก็คือสามารถกดเข้ามาแล้ว claim all ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆคือตรงนี้ก็จะเป็นระบบ quest กับระบบที่เป็นแจกรางวัลนะครับ อันนี้ผมอาจจะได้ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานทั่วไปก็คือมีจุดสีแดงก็กดเข้าไปแล้วก็รับได้เลยครับผม ในส่วนวิธีของการเล่นเกมนี้ครับ ก็จะยังคงคอนเซปต์ของ Idle นะ ก็คือจะเป็นการทำตาม quest ต่างๆครับที่เขาทำไว้ให้เห็นไหมครับ ก็คือเขากำหนดให้ทำอะไรแล้วก็ทำตาม เช่นอัปเกรด เอช พี to เก้าห้าศูนย์ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปอัปเกรดให้ได้ตามที่เขาแนะนำครับผม นะครับ ถ้าเราอัพได้ตามแนะนำเนี่ย quest ก็จะถูกผ่านโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็กดเก็บได้เลยเนาะ สำหรับด่านหรือว่าบอสเนี่ยก็จะเป็นการบุกเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะกำจัดเนาะศัตรูต่างๆเนี่ยก็จะมีหลอดเวลาในการสู้กับบอสครับผม แล้วก็จะมีฉากเห็นไหมครับข้างบนเนี่ย สิบเอ็ดขีดห้า นี่ก็คือจะเป็นจุดบอสครับ ถ้าเรากำจัด monster ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นจุดต่อไปครับผม บอสก็จะออกมาสู้ ถ้าสู้ไหวเราก็ผ่านไปฉากเพิ่มขึ้นเนาะ ถ้าสู้ไม่ไหวเราก็จะอยู่ฉากเดิมเหมือนฟาร์มทรัพยากรไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับระบบของตัวละครเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครสามตัวเนี่ยครับใช้ เราสามารถกดใช้ skill เองได้นะ แต่ผมกด auto ตรงนี้ครับ ส่วนปุ่มสีเขียวเนี่ยจะเป็นการเหมือนเนี่ยครับเห็นไหมครับ summon พวก monster มาช่วยเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โจมตีศัตรูเป็นกลุ่ม โอเค งั้นเราไปดูที่ shop ต่อครับผม shop นี่ก็เป็นการเติมเงินครับผม ถ้าเราอยาก support gamer ก็ตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ส่วน summon อธิบายเข้าใจง่ายคือกาชาของเกมครับ ก็จะมีการ summon อาวุธ เห็นไหมครับผม แล้วก็ auto upgrade ไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าที่ตัวซ้ำหรืออ่าอุปกรณ์ซ้ำเนอะ ก็กดไปเลยครับ แล้วก็จะมี summon ที่จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวละครนะ ก็กดได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวละครระดับ หลายๆระดับเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับ N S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  R ครับ ก็คือตามแนวของ อาร์ พี จี ทั่วไปเนาะ ครับเราก็กดตรงนี้ไว้ แล้วก็ยังมี Summon Tower นะครับ หรือหอคอยที่เราอาศัยอยู่เนาะ ซึ่งตอนเนี้ยมันมันยัง ไม่ค่อยมีมากนะโอเค เดี๋ยวผมลอง นี่ครับ กด Summon ให้ดูนะครับ โอเค ส่วน dungeon นี่อธิบายเข้าใจง่ายคือเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรครับ เดี๋ยวผมมากดให้ดู นี่ครับ แล้วก็กด Start ได้เลยครับผม ตัวเกมก็ ไป ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ นี่ครับ ก็จะกำจัด monster ตามเวลาที่มาครับผม นี่ครับ ตัวเกมก็จะ skip เห็นไหมครับ อันนี้สู้ไม่ไหวแล้วก็ออก นี่ครับ แล้วเรามาดูที่ grow หรือว่าการเติบโตนะ ก็คือการอัปเกรดเมื่อสักครู่แหละครับ แล้วก็สามารถกดอัปเกรดได้เลยครับ ครั้งรัวๆเนาะ นี่ครับ ก็แนะนำว่าอัพตาม rank หรือว่า quest ที่เขาให้อัพนะครับ อ่ะ มาดูระบบสุดท้ายของเกมก็คือฮีโร่ครับ ฮีโร่ของเกมนี้ก็จะมีค่อนข้างหลาย rank เห็นไหมครับ N S S S แล้วก็ S S S ที่เป็นสีทองเนาะ แล้วก็จะมีแบ่งประเภทครับ โจมตีด้วยดาบขวาน อ่า เป็นปืนใหญ่หอกธนู แล้วก็เวทมนต์เห็นไหมครับ แล้วก็อาวุธที่ใส่ครับ ก็แนะนำว่ากดตรงนี้ครับผม กดตรง auto ได้เลยครับ เขาจะใส่ให้เราอัตโนมัติ auto upgrade ด้วยครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทที่เราได้มานะ อ่ะ กดแล้วก็ได้เลย เห็นไหมครับ ปราสาทแล้วก็จะเปลี่ยนเนาะ ตัวละครก็ยังเป็นตัวละครสามตัวเหมือนเดิมครับผม ซึ่งตัวเกมเนี่ยเล่นค่อนข้างง่าย เพราะว่าอย่างที่บอกคือด้วย Idle เนาะ แล้วก็ยังมี auto upgrade auto equip เนาะ ก็คือสวมใส่ทุกอย่างอัตโนมัติให้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะจัดเป็นของที่ดีที่สุดณตอนที่เรามีรวมทั้งตัวละครด้วยนะครับ นี่ครับ รวมๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ น่าจะได้เห็น gameplay แล้วก็วิธีการเล่นของเกม Vagrant's Castle แล้วนะครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมของเกม Vagrant's Castle กันนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Idle อาร์ พี จี เนอะ ซึ่งตัวละครของเกมเนี้ยจะไม่เป็นการเดิน แต่ว่าเป็นการตั้งอยู่ในปราสาทของเรา แล้วก็รอศัตรูโจมตี ซึ่งก็อาจจะถือว่าแปลกนิดนึงครับผม แต่โดยรวมแล้วภาพก็ดี ขึ้นอยู่กับความชอบครับผม ถ้าคนที่เล่นเกม Idle เป็นหลักอยู่แล้ว หรือว่าชอบแนวนี้ก็อาจจะชอบ แต่ถ้าคือคนที่ไม่ได้ชอบ ผมคิดว่าก็น่าจะเฉยๆครับ สำหรับเกมนี้ก็มีทั้ง iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ